ายน้ำคือความงามสุขความสุขคือทุกสิ่ง คือความรักความห่วงใยอันแท้จริง พระคุณแม่ใหญ่ยิ่งพ้นพรรณนา และนี่ก็คือคำขวัญวันแม่แห่งชาติประจำปี 2568 นะคะ ซึ่งการแสดงชุดนี้นะคะ เป็นชุดการแสดงฟ้อนเทิดพระเกียรตินะคะ ที่ลูกๆนักเรียนโรงเรียนบ้านโคกคอนของเรานะคะจัด แสดงเพื่อเทิดพระเกียรติให้แก่สมเด็จพระพันปีหลวงของเรานะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงชุดฟ้อนเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งการแสดงชุดนี้นะคะก็ได้รับการฝึกซ้อมโดยคุณครูประวรรัชดลอินทวันและคุณครูบดินทร์พรหมเทพโดยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกคอนนะคะ
วงโปงลางออนซอนอีสานพร้อมที่จะทำการแสดงแล้วครับ สุภพรพืชพระเพียงฟ้า ผู้ข้าพระสุนิกรน้อมเถิงถวยไทยเจ้าผู้ใสเลิงเลิงเกิงตั้งกวมเก้าล้นกระบอง สุภเลเปิดพิธี โยสวัสดีว่าพังพร้อมเธอประเกียรติสมัญญาล้นกระหม่อมจอมพงจากรีที่สยาม บารมีบังจังอเพ่งเพียงเพียงสวงลอยละลองหลอดลวงพางห่วงแห่งนภาใจแสงแย่งลุมภูมิพื้นอาณาลุงเรื่องทั่วลาบุญญายังเกสี บาดีพระสงฆ์นิกรทองคำยอมบอกเติมคำของเขาเกสี น้องเธอพระพรชัยเรื่องดีขอพระพักดีให้อยู่ดีมันยืนเสียงสองสลองทั้งคืนเสียงยิ่งยงสลองทั้งคืน ได้พื้นพื้นสองเก่ง ว่า เถิดพระเจ้า พระผู้ทรงบุญภาในนามพระสงฆ์ขอน้อมว่า สังฆรานุภา แผ่นดินไทยสยามไทยได้สนโฮมแผ่นดินไทยสยามไทยได้สนโฮมพระบรมปฐมเอก คนยองสาธุ ประเพณีผ้าไหมงามตาอุปถัมภ์นำพาให้คนไทยที่ลง โครงการสร้างหัตถกรรมเสริมส่งโครงการสร้างหัตถกรรมเสริมส่ง งานฝีมือคนสาปงปงทั่วโลกแดนไกล พระบาทไทยได้สมตาว่าเสียงอายุผู้ยังเพียงยังบัลลังก์แก้ว สมกาบาทแล้วงามสุแนวเลิศแล้วบุญญา งามพระเมตตา งามสมมหาอุรา ชินี สง่าสม องค์บรมจอมพระพันปี ปวงข้ามาขอหลวงพี่ขอพระชนนีทรงพระเจริญปวงข้าขอน้อมเอากายาทั้งกายวจี พร้อมยังสิ่งดีน้อมจำพีเพื่อองค์มาตา เป็นการองบาทอีกชั่วนานการไกลต่อไป ที่หลวงควรแล้วลงไม้ขอพระแม่ไทย ทรงพระเจริญ
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดง